ครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากนะครับจากทีมที่เข้าร่วมนะฮะก็จะเห็นความแตกต่างแล้วก็หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของนักเรียนนักศึกษานะครับแล้วก็บุคคลทั่วไปนะครับปีนี้ก็จะมีความหลากหลายมากกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็แนวทางการทำงานเนี่ยก็จะมีการดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าครับ
เหมือนเยาวชนจะมีความเข้าใจ คอนเซปต์ของงานครั้งนี้มากขึ้นจากการแสดงออกในการ pitching ที่ผ่านมา
ใช่ครับจริงๆแล้วเยาวชนเองซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของเราเนี่ยก็มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะในการจัดงานปีนี้นะครับแล้วก็มีการทำ งานออกมาเนี่ยได้อย่างดีนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยแม้แต่ผู้ที่อยู่ในวัยรุ่นหรือวัยทำงานเองเนี่ยก็ตีโจทย์ได้แตกเหมือนกันครับ
จากนี้ไปการขับเคลื่อนงานในลักษณะแบบนี้ของ ETDA จะเป็นยังไงต่อไป
ครับก็จากการดำเนินงานมาทั้งหมดสี่ปีนะครับปีนี้เองเราก็เห็นแนวทางนะครับในการดำเนินปีหน้านะครับแน่นอนว่าก็ยังยังต้องทำงานผ่านเครือข่ายนะครับอย่างที่เรียนนะฮะสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับกระทรวงพม.นะครับอสมท ต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าเครือข่ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้เนื้อหาที่เราดำเนินการเนี่ยสามารถที่ลงไปสู่กลุ่มเป้าหมายและก็ชุมชนได้ครับ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อะค่ะ คอนเซ็ปต์จะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน
คอนเซปต์โดยหลักการโดยรวมนะฮะก็น่าจะยังเหมือนเดิมอยู่นะครับก็คือเปิดโอกาสให้กับเด็กเยาวชนนะครับรวมถึงคนวัยทำงานเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามานำเสนอแนวคิดแล้วก็ไอเดียใหม่ๆนะครับแต่ว่าในรูปแบบอาจจะมีการปรับเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยนะครับในปีหน้าครับ
รูปแบบการสื่อสารอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไป ไม่ทราบว่าจะมีการสร้าง การอบรมหรือว่าการแนะนำอะไรให้กับเยาวชนบ้าง
ครับอย่างเช่นรูปแบบที่จะเปลี่ยนอาจจะเป็นเนื้อหานะครับอันดับต้นนะครับก็คือเนื้อหาเนี่ยจะมีการลงลึกเพิ่มมากขึ้นนะครับเรื่อง Digital ไอ ดี เรื่อง เอ ไอ Literacy เรื่อง Cyber Security ต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะมีความเฉพาะเจาะจงนะครับแล้วก็ลงในเชิงลึกมากขึ้นนะครับกลุ่มเป้าหมายเองเนี่ยก็อาจจะมีการขยับเพิ่มมากขึ้นนะครับจากเดิมที่เราทำอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าอำเภอนะครับปีหน้าเองถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะทำครอบคลุมทั้งหมดแปดร้อยกว่าอำเภอที่เรามีนะครับผ่านเครือข่ายของเราครับ
โครงการซีซั่นสี่ในอนาคตจะมีเกิดขึ้น หรือไม่คะ แล้วก็จะเชิญชวนเยาวชนแล้วก็คนทั่วไปเข้ามาร่วมซีซั่นสี่ยังไง
ครับซีซั่นหน้ายังต้องมีอยู่นะครับในแง่ของการดำเนินงานนะครับเพราะว่าเป็นความต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในแง่ของการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะครับในแง่ของคนนะครับก็เชิญชวนน้องๆนะครับที่อยู่ในนักเรียนนักศึกษานะครับรวมถึงคนทั่วไปเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับตั้งแต่ต้นนะครับปีหน้าเนี่ยอาจจะเริ่มเร็วหน่อยนะครับอาจจะจบเร็วนิดนึงนะครับก็อยากให้ผู้ที่สนใจเนี่ยติดตามข่าวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
ขันอะไรกัน
รู้สึกดีใจมาก ๆ เลยครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ เราก็ไม่นึกไม่ฝันครับที่เราจะได้รับรางวัลนี้ แล้วก็เกินฝันมาก ๆ ครับที่ได้รับรางวัลนี้ครับผม
แล้วก็ประทับใจมากครับ แล้วก็ขอขอบคุณองค์กรครับที่เห็นคุณค่าแล้วก็สนับสนุนเราครับผม
แล้วก็ระหว่างที่เราได้ไปอบรมอะไรอ่ะเราได้ความรู้ได้ต่อยอดได้ยังไงบ้าง มองกล้อง
ครับ จากที่ได้ไปอบรมมานะครับ เราก็ได้เอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันภัยไซเบอร์ครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าสมัยนี้นะครับ ก็พวกแก๊งคอลเซนเตอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะระบาดหนักมากเลยครับ เราก็เลยเล็งเห็นถึงปัญหาในจุดนี้ครับ เราก็เลยเอามาทำเป็นแคมเปญในวันนี้นั่นเองครับ
เป็นของเราเป็นยังไงเล่า
ซึ่งก็มี สาม แคมเปญครับผม ก็คือเป็นกิจกรรมเกมการศึกษาครับ แล้วก็เป็นกิจกรรม อี ดี ซี ตีจับ Challenge ครับ
แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งครับ เป็นอีกกิจกรรมอบรมครับ เรามีอยู่ด้วยกัน สอง รูปแบบครับ คือ On-site ครับ คือเราจะไปทำการ On-site ให้กับ เอ่อ สถานศึกษาที่สนใจครับ และก็อย่างที่ สอง คือแบบออนไลน์ครับ ซึ่งเราได้อัปผ่านยูทูบนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูเข้าไปชมได้เลยครับ หรือว่าทักมาที่ อ่า เพจเฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านโคกสำราญได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะส่งลิงก์เพื่อให้ทุกคนนั้น เอ่อ ลองไปรับชมนะครับ แล้วก็ เอ่อ ไปลองดูเนาะว่า เอ๊ะ ตัวแคมเปญที่เราทำเนี่ย มันสามารถที่จะ อ่า ทำได้ แล้วก็สามารถที่จะลดป้องกันไอ้ภัยเกี่ยวกับไซเบอร์เนี่ยได้ยังไงนะครับ
แล้วแนวคิดแนวอะไรแบบมันมาจากไหนที่เราคิดอันนี้ขึ้นมา
อ๋อ แนวคิดนะครับ ก็ได้มาจากเกี่ยวกับภัยไซเบอร์เนี่ยแหละครับ แล้วเราก็เล็งเห็นแล้วว่า ไอ้ภัยไซเบอร์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ผู้ใหญ่อย่างเดียว ก็คือเริ่มต้นจากเด็กเลยครับ เราปูพื้นจากเด็ก ก็คือเราได้ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ ป.
ปหนึ่งถึงมสาม
หนึ่งนะครับถึงถึง ม. สาม ครับ ในระดับของ สพฐ. เอ่อ โรงเรียน สพฐ. ครับ แล้วก็โรงเรียนของ อ่า พวกกลุ่ม กศน. ครับ หรือว่า สกร. นั่นเองครับ
ก็เข้าธีมพักจอฮิวใจใช้แต่พอดีครับผม
อ่าขอความรู้สึกเลยหลังจากที่เราฝ่าฟันต่อสู้มาจนเป็นผู้ชนะเลิศ
ขอบคุณ
รู้สึก ตอนนี้พูดจริง ๆ ตอนนี้ก็พูดไม่ค่อยถูกเท่าไรเลยครับ เพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้เหมือนกัน แต่ว่าคือภูมิ ภูมิใจในตัวเพื่อน ๆ ภูมิใจในตัวอาจารย์ พี่นักวิชาการที่คอยช่วยเหลือเรามาตลอดจน ภูมิใจในตัวเอง
แล้วตอนที่เขาประกาศชื่อเราเมื่อกี้รู้สึกยังไงตอนนั้นอ่ะ
ตอนแรกก็ ถามว่ามีความคาดหวังไหม ก็มีความคาดหวังครับ แต่ว่าสำหรับผมก็อันดับไหนก็ไม่ ไม่เป็นปัญหาครับ แต่ว่าพอได้ที่ หนึ่ง เข้ามาจริง ๆ ก็ ถือว่าสุด เซอร์ไพรส์อยู่
แล้วผลงานของเรามันเป็นชื่ออะไรลองเล่าคร่าวๆมันเป็นชื่ออะไรมีแนวคิดมาจากอะไรอะไร
ครับ เหมือนว่าในปัจจุบันนะครับ ผลงานในปัจจุบัน สแกมเมอร์อะครับ ไม่เลือกเหยื่อเลย แล้วก็ผู้พิการทางสายตาก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยครับ ซึ่งเราก็พัฒนาแอปพลิเคชันแหล่งการเรียนรู้สำหรับผู้พิการทางสายตาโดยเฉพาะ ไม่ว่าจะเป็น เป็นระบบที่รองรับมาสำหรับผู้พิการทาง ทางสายตาโดยเฉพาะครับ ไม่ว่าเป็นข่าว Learning หรือว่าตลอดจนไปถึงนำ นำ นำไปต่อยอดในชีวิตจริงได้ แล้วก็ ไม่ว่ามีปัญหาหรือว่าอะไรสามารถติดต่อผ่านเราแล้วก็เดี๋ยวเราจะช่วยดำเนินการต่อให้
แล้วหลังจากที่เราไปเข้า training ไปเข้าอบรมมันเกิดประโยชน์กับเรายังไงบ้างแล้วเราจะไปส่งต่อความรู้ยังไงบ้าง
ครับสำหรับเมื่อไปเข้า training มาแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าการ training เนี่ยเหมือนเป็นการ up level ตัวเองจากที่ไม่ค่อยมีความกล้าหาญเท่าไหร่เหมือนปกติผมก็ไม่ได้มายืนพูดที่คนมากๆแบบนี้ไม่ได้มาผายมือหรือพูดไอเดียของตัวเองอะไรแบบนี้ถึงคนมากๆครับ ผมอยากให้คนที่มีไอเดียดีๆนะครับ มาในปีหน้าเลยครับซีซั่นหน้าเลยครับ อยากแนะนำให้มากันเยอะๆครับ